สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับอัญญาบอนสีเช่นเคยนะครับ พอดีเดินไปเจอกระถางนี้นะครับ ปกติเขาจะต้นใหญ่มากนะครับ เป็น บ่อเงิน แล้วอยู่ดีก็ยุบไป แล้วก็ ไม่เห็นงอกมาใหม่สักทีนะครับ ก็เลย งัดไปล้างดูนะครับ หัวเขาเน่าไปครึ่งหนึ่ง สาเหตุนะครับ เขาจะอยู่ ดินยุบตัวแล้วก็เปลี่ยนจากกระถางเล็กขึ้นมากระถางใหญ่เรื่อย แต่ช่วงแรกๆคนงานนะครับ เอา ดินโปะข้างบนอย่างเดียวนะครับ เขาจะอยู่ประมาณนี้ครับทำให้ น้ำที่แช่อยู่ประมาณ1 นิ้วเนี่ย ขึ้นมาโดนหัวของเขาอยู่แบบ เป็นระยะเวลานานทำให้เขา รากของเขาไอหัวของเขาเน่านะครับ แต่ทีนี้ไปเมื่องัดขึ้นมาแล้วมาล้างดูนะครับ เขากำลังจะงอกใหม่ เดี๋ยวทางเราจะทำการเปลี่ยนดินให้ แต่ในกระถางนี้ก็ยังมีหัวอีกเยอะนะครับ หัวที่แตกจากปีที่แล้วนะครับ ไม่น้อยนะครับ เพราะกระถางนี้กระถางใหญ่มาก เป็นฟอร์มกอของปีที่แล้ว สังเกตได้ว่างัดขึ้นมาจากด้านล่างสุดเลยนะครับ หลายคนบอกว่าทำไมหัวบอนสี ถึงมาอยู่กระจัดกระจายอย่างนี้ทั้งที่เราปลูกหัวเดียวนะครับ แต่เมื่อเขางอกออกมาใหม่จากลำต้น ตรงส่วนที่เขางอกออกมา เขาจะ ทำการ ย่อยสลายตัวเอง นะครับ เพื่อให้หัวเขาแยกออกมา ต่างหากนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปล้างให้ดูนะครับ หัวของบอนสีเมื่ออายุเยอะแล้วแตกหน่อออกมานะครับ เขาไม่ได้หัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ เขาจะทิ้งหัวของเขาออกไป เพื่อให้หัวเล็กๆของเขาได้มีโอกาสที่จะขยายพันธุ์ออกไปนะครับ เหมือนกับการตัดขาดออกจากกันระหว่าง แม่กับลูกนะครับ ลองล้างดูนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะทำไมต้นนี้ไม่เคยบอนสีตัวนี้ไม่เคยมาปลูกตรงนี้เลย แต่ทำไมมีมาเกิดตรงนี้นะครับ สาเหตุหนึ่งนะครับก็คือ การทิ้งหัวของเขา เราอาจจะไป หาเจอแค่หัวเดียวหัวใหญ่ๆครับหัวเล็กๆไม่ได้หามานะครับ ก็นี่อาจเป็นส่วนหนึ่ง ที่ทำให้เรา มีบอนสีไปกระจัดกระจายอยู่กับไม้ต้นอื่น หรือบอนสีชนิดอื่นนะไม่ใช่บอนสีกลายพันธุ์ แต่ก็สงสัยว่ามันมีเมล็ด ไปเกิดบริเวณนั้นหรือเปล่านะไม่ใช่นะครับสังเกตได้ว่า ดินนะครับเสื่อมสภาพแล้วนะ เป็นเลนแบบนี้นะครับ อันนี้เราปลูกมามากกว่า1 ปีนะครับ ก็ถึงเวลาแล้วที่ต้องเปลี่ยนดินครับ เดี๋ยวจะไปล้างให้ดูนะครับ เรามาดูนะครับว่าหัวแต่ละหัวจะมี น้ำที่ใช้นะครับสามารถเป็นน้ำที่แรงได้นะครับ แรงในระดับหนึ่งนะครับสังเกตหัวตัวนี้จะร่อนออกนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ พอเราล้างออกเราก็จะได้ หน่อเยอะ นี่นะครับ สำหรับคน สูตรก็จะทิ้งหัวด้านล่างก็จะทิ้งไปแบบนี้นะครับทุกปีทุกปี เขาจะไม่ได้ เหลือไว้ตลอดนะครับ ประมาณ1 ปีเขาจะทิ้งหัวที่มี เนื้อส่วนที่เป็นหัวที่มีอายุประมาณ1 ปีจะโดนทิ้งไปนะครับ แล้วก็สร้างหัวใหม่ขึ้นมาเรื่อย รากของเขาจะไม่มีเลยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นจังหวะที่เขาพักตัว เขาจะทิ้งรากไปด้วย เราก็จะได้มาแล้วครับบอนหนึ่งกระถางเรานะครับ หน่อในปีถัดไปก็จะประมาณนี้นะครับ ครับเมื่อเราได้บอนสีหัวบอนสีมาแล้วครับสำหรับใครที่อยากได้ความกอนะครับ เราต้องตัดตรงนี้ทิ้งนะครับตรงจอม เราต้องตัดทิ้งเพื่อให้หน่อบริเวณนี้นะครับ ทั้งหมดเลย เขาเจริญเติบโตนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้แล้วปลอดภัยที่สุดนะครับคือ ช้อนนะครับ ด้านหลังด้านปลายด้านหางช้อนนะครับ จิ้มลงไปประมาณนี้ คือเขาจะไม่มีคมนะครับ แต่เขาจะสามารถดันออก ได้ในลักษณะที่บอนสีเราเป็นแผลน้อยที่สุดนะครับ หน่อไหนไอหัวไหนอยากให้ เขาแตกกอนะครับก็ใช้วิธีนี้นะครับ ดันเข้าไปนะครับ เพื่อให้หน่อที่จอมเขาเนี่ย ถูกทำลายนะครับ เพื่อให้หน่อรอบๆนะครับเขาได้ขึ้นมาใหม่ แค่ทำลายหน่อนะครับที่จะขึ้นมาบริเวณนี้เองครับ เขาก็จะไม่แตกขึ้นมา แย่งสารอาหารพวกเด็กๆนะครับ ตัวนี้คือต้นที่ โตขึ้นมาก็จะใบใหญ่ใบนี่เลยทีเดียว แต่ก็มีผลทำให้ ต้นอื่นๆไม่โตนะครับ คันเราจะลงปลูกก่อนแล้วค่อยมาเอาจอมทีหลังมันเด็ดเอาจอมทีหลัง สู้ปลูกสู้เอาจอมออกนะครับ แล้วไปเก็บหน่อทีหลังจะได้เยอะกว่าครับ มาดูมุมนี้กันบ้างนะครับ นิดเดียวนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือส่วนที่เอาออกนะครับนิดเดียวนะครับ แค่นี้นะครับ เราจะทำทั้งหมดนะครับ เพราะเราต้องการฟอร์มกอ สำหรับใครที่ ยังไม่กล้านะครับ ก็ปลูกทั้งหน่อไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเขาก็จะแตกกอเหมือนกันแต่ว่าแตกช้านิดนึง สุดท้ายแล้วครับ แต่ถ้าใครใช้มีดนะครับมีดจะเข้าไปลึกกว่านี้แล้วปลายของมีดไม่โค้ง อย่างนี้ทำให้เสีย เนื้อบริเวณนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ในส่วนตัวนี้ ถ้าอยากได้ต้นเดียวก็ปลูก แน่นอนว่าตัวนี้ อาจจะขึ้นมาแค่หนึ่งต้นนะครับ แล้วก็ทำการตัดออกไปเลยครับ หน่อที่อยู่รอบๆก็จะขึ้น เดี๋ยวเรามาดูนะครับ หนึ่งหัวต่อหนึ่งกระถางจะขึ้นเยอะแค่ไหนนะครับ ยกเว้นตัวนี้นะครับ ยกเว้นหัวใหญ่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะปลูกลงกระถาง8นิ้วไปเลย ส่วนที่เหลือเราจะปลูกลงกระถาง4นิ้วก่อน แล้วค่อยมาเปลี่ยนดินทีหลังนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มปลูกกันเลยนะครับ เราใส่ดินประมาณนี้ สังเกตขอบตรงนี้นะครับ ขอบตรงนี้ ให้ลดจากขอบตรงนี้ไปนิดนึงนะครับนิดเดียวนะครับ แล้วก็นำบอนสีมาวางนะครับเอาบอนสีมาวาง แต่ว่าด้านบนนะครับ เสมอขอบตรงนี้ เราต้องเผื่อแผลไว้นิดนึง ไม่ให้แผลโดนนะครับ ตรงนี้นะครับ พอดีวันดินลงไป ก็ปลูกเสร็จก็จะประมาณนี้พอเรารดน้ำ ดินก็จะยุบลงไปด้านล่างอีกนิดนึงนะครับ ไม่เห็นนะครับเอาแบบนี้ก็ได้นะครับ ให้ดินกลบไว้นิดนึงนะครับ ก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนำไปแช่น้ำนะครับเดี๋ยวเราทำให้เสร็จก่อนนะครับ ปลูกใหม่นะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือดินที่เรามีนะครับ ดินที่เรามีอยู่ณตอนนี้นะครับก็คือ ใบก้ามปู3ส่วนนะครับ ดิน1ส่วนใบกำปู3ส่วน ใบมะขามครึ่งส่วนนะครับ ใช้ ภาชนะใดเป็นภาชนะตวงก็ เรียกภาชนะนั้นคือ1ส่วนถ้าใช้ กล่องแบบนี้ตวงก็คือนี่คือ1ส่วนครับเต็มแบบนี้ ถ้าจะพูนก็พูน ทุกอันนะครับแต่ถ้าเสมอขอบก็เสมอขอบทุกอันนี่คือเรียกว่า1ส่วน ใบก้ามปู3ส่วน ดิน1ส่วนแล้วก็ใบมะขาม ครึ่งส่วน จะเติมปุ๋ยคอกก็ได้นะครับแต่ต้องเติมในปริมาณที่น้อย ประมาณ1 ใน 4ถ้าเป็นไม้ด่าง ไม่แนะนำให้เติมแต่ถ้าเป็นไม้กัดสีทั่วไปเติมได้นะครับ สำหรับปุ๋ยคอก สำหรับปุ๋ยละลายช้าหลายคนคิดว่า ใส่ได้ครับแต่จริงๆก็ใส่ได้นะครับแต่ ให้ผสมกับดินในส่วนนี้ ไม่ไปโรยก่อนแล้วเอาหัวไปปลูกนะครับ ตัวนั้นจะทำให้ มีปุ๋ยซึมออกมาตลอดแล้วเขากัดหัวของบอนสี บอนสีจะไม่โตครับอาจจะโตในช่วงแรก แต่หลังๆไปแล้วบอนไม่ไปไหนนะครับยังนิ่งอยู่ที่เดิม นี่คือ1ส่วน ใช้ภาชนะไหน ก็คือนับจากภาชนะนั้นไปเป็น1ส่วน แล้วก็สามารถ จะใช้ภาชนะเล็กหรือภาชนะใหญ่ขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละท่านนะครับก็บางคนอาจจะใช้ถัง ใช้กะละมัง หรือใช้ถังสีอะไรก็ได้นะครับหรือใช้เข่ง ก็นับเป็น1ส่วนเช่นกันนะครับ ความร่วนของดินก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ไปขั้นปูเยอะๆเบาๆนะครับไม่หนักมาก ทีนี้เมื่อเราผสมแล้วพร้อมปลูกนะครับ ก่อนที่จะปลูกเราต้องรดน้ำให้เปียกก่อน ถ้าเราไม่รดน้ำให้เปียกทันทีที่เราเปลี่ยนดิน โดยเฉพาะการเปลี่ยนกระถางนะครับการอัพไซส์กระถางต้องรีบ นำกระถางไปแช่น้ำโดยทันที เพื่อไม่ให้ดินตัวนี้นะครับไปดูด น้ำออกจากดินเดิมหรือดูดน้ำออกจากต้นบอนสี จะส่งผลให้บอนสีรากเขาเสียหายและก็ ชะงักการเจริญเติบโตไปช่วงหนึ่ง แต่ในส่วนของการปลูก ด้วยหัวนะครับไม่เป็นไรนะครับแช่น้ำที่หลังได้ รดน้ำที่หลังได้แต่ ต้องทำให้วัสดุตัวนี้นะครับวัสดุปลูก เขามีความชุ่มชื้น มากที่สุดนะครับ ถ้าจะให้ดีก็ต้องพักหัวไว้สักนิดนึง สัก2 อาทิตย์นะแต่ถ้าหัวเริ่มมีหน่อขึ้นมาแล้วไม่ต้องพักหัวนะครับ ถ้าพักหัวจะทำให้ หน่อเขาฝ่อลงไป ไม่งอกขึ้นมาใหม่แต่งอกช้านะครับหรือบางทีหน่อนั้นอาจจะไม่งอกเลย ต้องดูที่สภาพของหัวด้วยนะครับ ถ้าหัวเขาพักในตัวไปแล้วนะครับ เขาพักไปหลายเดือนแล้วแล้วเขากำลังจะงอก ก็สามารถเปลี่ยนวัสดุปลูกได้เลยนะครับ เมื่อใส่ปลูกเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะนำมา รดน้ำแบบนี้นะครับแช่น้ำไว้เลยนะครับ หลังจากที่เราเติมน้ำให้เต็มนะครับก็ใช้ฝักบัวรดนะ เพื่อให้ดินบริเวณด้านหน้านะครับ จับตัวกันแน่นขึ้นนะครับ เราก็จะยุบไปอีกนิดนึง ก็จะสังเกตว่าเห็น เนื้อของหัวบอนสีอยู่นะครับ ตรงนี้ ไม่ได้กบทั้งหมดนะครับ ป้องกันเน่านะครับ แล้วก็มาเขี่ยใบไม้ออกนิดนึงนะครับ ในส่วนของจอมนะครับ ถ้าเสียดายก็สามารถ ปลูกลงไปได้นะครับ ในส่วนของจอม ที่เราสะกิดออก ยังมีเนื้อที่จะแตกขึ้นมาใหม่ได้นะครับ นี่เป็นบอนที่เราคัดออกมาตั้งแม่นะครับ ก็ ออกมาจากตู้วันนี้ ก็ปลูกลงกระถางแล้วก็ตั้งไว้ด้านนอกได้เลยนะครับ แต่วันนี้ที่ สวนเราครับฝนตก ทำให้บอนออกมาเนี่ยไม่ยุบตัวเราก็สามารถทำแบบนี้ได้นะ แต่ในกรณีวันไหนมันร้อนนะครับ เราก็ทำตอนเย็นๆนะครับ สำหรับวันนี้อัญญาบอนสี ครับสวัสดีครับ